สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำมาม่าผัดขี้เมานะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำน้ำซอสผัดกันก่อนนะครับน้ำซอสผัดก็ผมจะใส่เป็นซอสหอยนางรมนะครับสองช้อนครับสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนครับ รสดีครึ่งช้อนชานะครับใส่ไปแล้วผงชูรสตามชอบครับ น้ำตาลทรายครับนิดหน่อยนะครับประมาณครึ่งช้อนชาครับพริกไทยป่นตามชอบนะครับ นี่เป็นน้ำซอสแล้วครับน้ำซอสที่เอาไว้ผัดนะครับคนให้เข้ากันครับ ขาดเหลือไงเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มอีกทีนึงนะครับตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันแล้วก็น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เป็นพริกกระเทียมนะครับอันนี้เป็นพริกแห้งกับพริกสดนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ ตำพอหยาบๆนะครับใส่ลงไปเลย หมูสับครับ วันนี้จะใส่เป็นหมึกกับกุ้งด้วยนะครับใส่ลงไปเลยครับ น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ ผัดให้กุ้งกับหมึกนะครับพอสุกครับ หมึกเริ่มสุกแล้วครับใส่เป็นวันนี้ผมจะใส่เป็นถั่วฝักยาวนะครับ พริกหยวกหรือพริกชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ จากนั้นใส่เป็นเส้นมาม่านะครับอันนี้ผมลวกไว้แล้วครับเส้นมาม่าสองห่อครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำซอสที่เราผสมไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่าใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันนะครับ จะเติมสีให้น่ากินด้วยซีอิ๊วดำนะครับนิดหน่อยนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับใบกะเพรานะครับใส่ลงไปเลยครับตามชอบได้เลยครับ เสร็จแล้วครับมาม่าผัดขี้เมานี่ครับมาดูใกล้ๆครับอ่า นี่ฮะ มีกุ้งหมึกนะครับแล้วก็หมูสับครับเดี๋ยวไปจัดจานกันครับนะครับมาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับรสชาติจะจัดจ้านหน่อยนะครับมาลองชิมกันดูนะครับ รสชาติจัดจ้านมากครับสุดยอดมากอร่อยมากครับ